I believe I can fly.
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพยินดีต้อนรับเข้าสู่สบายสไตล์ดูนะครับ วันนี้เช่นเคยครับก็พบกับผมซุปดุลนะฮะกับเทคนิคก่อสร้าง วันนี้จะนำท่านผู้ชมมารู้จักกับการบ่มคอนกรีตกันครับท่านผู้ชม การบ่มคอนกรีตถือว่าเป็นปัจจัยหนึ่ง ที่จะทำให้คอนกรีตมีความแข็งแรงนะครับ ซึ่งมันเป็นการป้องกันไม่ให้น้ำนั้นระเหยหรือออกจากคอนกรีตเร็ว มากเกินไปในขณะที่คอนกรีตเกิดจากการทำปฏิกิริยาระหว่างซีเมนต์กับน้ำนะฮะหรือปฏิกิริยาไฮเดรชั่นหรือปฏิกิริยาความร้อนนะฮะท่านผู้ชมการบ่มคอนกรีตจะทำให้ คอนกรีตนั้น ไม่หดตัวไม่แตกร้าวแล้วยังส่งผลให้คอนกรีตนั้นมีความทนทานแข็งแรงมีอายุการใช้งานที่นานกว่าปกติด้วยนะครับปกติเหมือนแตกต่างจากที่ไม่ได้บ่มนะครับ ท่านผู้ชมเราลองมาดูวิธีการบ่มคอนกรีตนะฮะซึ่งแบ่งทั้งหมดออกเป็น4ประเภทด้วยกันท่านผู้ชมนะฮะ1เป็นการ เติมน้ำเข้าไปนะฮะเป็นการพรมน้ำหรือรดน้ำเติมน้ำเข้าไปในคอนกรีตที่เทไปแล้วนะครับ2เป็นการป้องกันไม่ให้น้ำ พายตัวออกมาเร็วเกินไปนะฮะวิธีที่3เป็นการบ่มคอนกรีตชนิด เป็น ความร้อนสูงนะฮะหรือจะเป็นการใช้เป็นไอระเหยนะฮะหรือเป็นปริยา การทำ บ่มโดยไอระเหยความร้อนนะฮะอันนี้เป็นจะใช้อยู่โรงงานวิธีที่4เช่นกันครับตัวนี้จะเป็นการบ่มคอนกรีตโดยใช้กระแสไฟฟ้าซึ่งจะผ่านเข้าไปในเหล็กเสริมคอนกรีตแล้วก็จะทำให้เหล็กร้อนนะฮะปริยาก็จะทำให้คอนกรีตถูกการบ่มโดยใช้ความร้อน 3 และ 4 เป็นการบ่มคอนกรีตที่ใช้ในโรงงานไม่ว่าจะเป็นงาน span งานหล่อเสาเข็มงาน post-tension พวกนี้นะครับ ในที่นี้ผมจะขอกล่าวถึงวิธีที่1กับวิธีที่2ที่เราส่วนมากจะเป็นใช้งานก่อสร้างในงานแผนงานก่อสร้างบ้านงานก่อสร้างโรงงานหรือคอนโดมิเนียมทั่วๆไปถนนคสลนะครับ วิธีที่1ครับ เป็นการบ่มคอนกรีตคือเพิ่มน้ำเข้าไปในคอนกรีตอย่างนี้ครับไม่ใช่หลังจากเทคอนกรีตแล้วเสร็จคือเทน้ำลงเลยนะฮะไม่ใช่นะฮะก็คือหมายถึงว่าเทคอนกรีตแล้วเสร็จจนคอนกรีตแข็งตัวนะฮะถ้าเทแล้วเสร็จวันนี้อีกเช้าวันหนึ่งเริ่มบ่มคอนกรีตได้อย่างนี้ครับ เป็นการเติมน้ำเข้าไปในคอนกรีตนะฮะก็คือเทคอนกรีตแล้วเสร็จนะฮะจนแข็งตัวแล้วเนี่ยแล้วก็เป็นการขังน้ำละเพื่อ เติมน้ำเข้าไปในคอนกรีตเพื่อป้องกันไม่ให้คอนกรีตนั้นเสียน้ำขณะที่ทำปฏิกิริยานะครับระหว่าง 3 วัน 5 วัน 7 วันแม้กระทั่งจนถึง 14 วันเลยหรือถึง 28 วันเลยทีเดียวนะครับทีนี้วิธีง่ายๆเราจะสังเกตก็คือว่าจะเป็นการกั้นน้ำบริเวณพื้นนะฮะกั้นทรายล้อมรอบนะฉีดขังน้ำนะครับหรือเป็นแบบหล่อนะฮะยังไม่ได้รื้อแบบเช่นเสานะฮะ แบบคานที่เรายังไม่ได้รื้อมีการเทน้ำลงไปเลยนะฮะหรือแม้กระทั่งการบ่มคอนกรีตถนนมีการนำกระสอบไปปูลดน้ำแล้วก็เติมฉีดพรมน้ำให้ทั่วเลยนั่นคือเป็นการบ่มคอนกรีตชนิดที่1คือเติมน้ำลงไปในคอนกรีตนะครับก็คงทันนะครับท่านผู้ชม วิธีที่2ครับ เป็นการป้องกันไม่ให้น้ำที่อยู่ในคอนกรีตแล้วเนี่ยนะฮะระเหยออกเร็วเกินไป วิธีนี้ก็จะเห็นจากการ ส่วนมากก็จะเป็นการใช้ พลาสติกใสหรือ membrane นะฮะหลังจากคอนกรีตที่เรารื้อแบบมาแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเสาเป็นคานเป็นพื้นเสาเราก็จะสังเกตเห็นการ ใช้พลาสติกใสในการพันรอบเสาเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นคานนะฮะก็จะเป็นบ่มคานนะฮะก็คือใช้พลาสติกใสนะบ่มคานพื้นอาจจะมีการปู position บ่มพื้นเลยนะฮะอีกวิธี อยู่ในวิธีที่2นะฮะก็คือการป้องกันไม่ให้ น้ำระเหย มากเกินไป น้ำระเหยออกจากคอนกรีตก็คืออาจจะมีการใช้ น้ำยาบ่มคอนกรีตนะครับใช้ได้ทั้ง2วิธีเลยนะฮะอยู่ในวิธีที่2นะอาจจะเป็นการ น้ำยาบ่มคอนกรีตแล้วเสร็จก็ต่อด้วยพลาสติกใสก็ได้ท่านผู้ชมนะฮะสองวิธีหลักๆที่เรานิยมกันทั่วไปนะครับก็คือ 1 การเพิ่มน้ำนะฮะการเติมน้ำลงไปนะฮะเป็นการขังน้ำนะฮะในแบบหล่อขังน้ำในพื้นกั้นเป็นทำนบนะฮะหรือเป็นกระสอบป่านแล้วก็ฉีดน้ำพรมนะฮะแม้กระทั่งการใช้ทรายโรยแล้วก็ฉีดน้ำพรมก็เหมือนกันวิธีที่2ก็คือป้องกันไม่ให้น้ำที่อยู่ในคอนกรีตระเหยออกมาก็คือ curing โดยน้ำยาบ่มคอนกรีตนะครับแล้วก็ต่อด้วยปิดด้วยพลาสติก membrane หรือพลาสติกใสนะครับ ท่านผู้ชมครับ การบ่มคอนกรีตหรือวิธีการบ่มคอนกรีตที่เราจะนำไปใช้ทั้งนั้นทั้งนี้ขึ้นอยู่กับรายการประกอบแบบหรือสเปคหรือสัญญาคู่มือของงานก่อสร้างที่ระบุในนั้นนะครับในมาตรฐานที่ถูกกำหนดไว้หรือ แม้กระทั่งอาจจะขึ้นอยู่กับทำเลสถานที่ก่อสร้างด้วยนะครับว่าความเหมาะสมนะฮะบ้านใกล้เรือนเคียงหรือสถานที่ก่อสร้างนะครับทั้งนั้นทั้งนี้ต้องมีการพูดคุยกันระหว่างผู้ควบคุมงานสเปคมาตรฐานหรือการออกแบบนะครับกับผู้ทำงานของก่อสร้างนะครับท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับว่าสำคัญมากการบ่มคอนกรีตเป็นปัจจัยหนึ่งต้องให้ความสำคัญนะฮะใส่ใจในรายละเอียดเพราะมันเป็นการทำให้คอนกรีตมีความแข็งแรงขึ้นป้องกันไม่ให้คอนกรีตร้าว เร็วเกินไปหรือแม้กระทั่งไม่ร้าวเลยก็ได้นะครับแล้วก็ทำให้คอนกรีตนั้นไม่หดตัวทำให้คอนกรีตรับแรงอัดได้อย่างเต็มที่นะฮะในขณะที่ตามรายการออกแบบนะครับ ท่านผู้ชม คลิปดีๆอย่างนี้อย่าลืมเข้าไป ในช่อง YouTube นะฮะพิมพ์คำว่าสบายสไตล์ดุลแล้วก็มาเลือกชมคลิปเทคนิคก่อสร้างกับผมซุปดุลได้นะครับถ้าเผื่อมีคอมเมนต์ตัวไหนส่วนอื่นตัวไหนที่ไม่ชัดเจนก็คอมเมนต์มาได้ผมก็พยายามจะหาวิธีการก่อสร้างเทคนิคก่อสร้างที่รวดเร็วแล้วก็ให้ถูกต้องถูกหลักการใช้เพื่อคุณภาพของช่างที่ดีด้วยนะครับเพราะว่าผมก็เป็นช่างอีกคนหนึ่งที่ควบคุมงานก่อสร้างอยู่นะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วพบกันคลิปต่อไปกับผมซุปดุลกับสบายสไตล์ดุลแล้วพบกันคลิปต่อไปสวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ